แบบว่าร้องเพลงอะไรยังไง พี่น้องขามาเถิดเร็ว
เธอฉันรับได้นะ
เอาคุณพ่อไม่มาคุณพ่อไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวมาดู
แกอยู่นี่เหรอ
มาอยู่นี่เดี๋ยวมาตอน2 ทุ่ม
เลิศ
นางท่าอยู่มีที่นั่งให้นางไหม
มี วันนี้มีกี่คนบอกหน่อย วันนี้มากี่คนจะได้บุ๊กไว้
1 2 3 4 5พ่อ6
แล้วคุณพ่อ
ก็รวมพ่อแล้ว6 คน
6 คนเอามุมนี้ได้ไหมหรือจะเอาข้างบน
เอามุมนี้ไหมหรือจะนั่งข้างบนเอามุมนี้ เอาตรงนี้ เอาตรงชัดๆ
ชัดๆบอก คือมีอีกแม่มันยังขันตั้มไหลมันจ่อปวด ขึ้นไปก็ได้ ตอนนี้ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวน้องเบสเดี๋ยวซ้อมคิวกับกีตาร์ข้างนอกก่อน
ได
ถ้าเราถ้าจะ
้
blocking กันแต่ถ้าคุณบอกแล้วเดี๋ยวเจอกับกีตาร์ข้างนอกเหมือนเดิมนะ
ได้ค่ะ
พร้อมใช่ไหม
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไลฟ์สดไปหนึ่งเดี๋ยวไป มาแล้วทุกคนมาแล้ว
ตื่นเต้นจังเลยบ้าบอ
<laughs> เฮ้ย มีหมอลำด้วยนะทุกคนนิดนึง มีหมอลำความพี่น้อง
บ้า
สวัสดีครับคนเก่ง เดี๋ยวฝากที่ได้บอกไปนึง เราแชร์ก่อนไปนึง
ฉันต้องดำเนินรายการให้แทนเหรอสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านขออภัยในหน้าสด
หน้าสดก็เป๊ะขนาดเมื่อวาน เอ๊ะ ได้ไหมนี่
ได้ไหมเนี่ย นางอะโทรมาคุยเรื่องคอนเสิร์ต
อันนี้ฉันไม่ได้พูดนะ ฉันยังไม่ได้พูดเลยนะเรื่องนี้
โอเคฉันไม่พูดละ
แล้วจะหาว่าเราพูดจะบันนี้
<laughs> เออไม่พูด
เดี๋ยวแช่ก่อนแช่ลงอันนี้ก่อน
น่ารัก ใครน่ารักคะต้องบอกชื่อด้วย ไม่งั้นเบส จะถือว่าชมเบส รอในกลุ่มแล้วน้องเบสสวยมากป้าดขอบคุณหลายๆค่ะ และเบสไม่เคย อุ้ยไม่บอกดีกว่าให้ทุกคนรอดู ฉันจะบอกว่าฉันไม่เค
ไม่เคยอะไร
ยแบบขึ้นเวทีแบบอีสานนึกออกไหม
ปกติเขาออกแต่ทีวีไงนี่เขาออกดาราเขาออกที ไฟมันเป็นสีจริง
ใช่ เอามา
พี่เดียว น้องเป็นสีน้องน่ากลัวจริง น้องเป็นแบบแมบแมบแมบเลยอ่ะ ไม่เคย
แมบแปลว่าอหย่าง
ไม่แม่แปลว่ามันวูบวาบวูบวาบ ไม่เคยออกไม่เคยขึ้นเวทีหมอลำอันนี้ไม่ใช่หมอลำนะ
เหรอ
อันนี้เป็นคอนเสิร์ต
ก็คอนเสิร์ตหมอลำปะ
ออกหมอลำนิดๆแล้วก็แบบ เป็น หลังๆมาก็เปลี่ยนเป็นสตริงบ้าง
อยู่ลาว
ปกติออกทีวีพี่น้องเพิ่นไม่เคยอันมาสิ
แมนปกติก็สิอยู่ใน
ดาราท่านหนึ่ง
YouTube ทีวี
แล้ววันนี้นะ ไม่ได้มาแค่ร้องเพลง พี่น้องบ่ได้มาแค่ร้องเพลงหรือบ่ได้มาแค่อย่าง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวีวี News ค่ะเบส and บิ๊กเจอกันแล้วสุดปัง ว้าวเขิน เบสรักษ์วนีย์คำสิงห์นะคะ เป็นแขกรับเชิญ คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกนะคะ EP 9 เนาะเป็นแขกรับเชิญพิเศษพร้อมกับคุณแม่จินตลาภูลาภนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะเบสรักวนีย์ก็มาถึงแล้วนะคะ มีเขินด้วยเนาะเบส and บิ๊กนะคะ เจอกันแล้วสุดปังจริงๆนะคะ มาถึงแล้วน่ารักทั้งคู่นะคะเบสบิ๊กนะคะ ทรงผมบิ๊กวันนี้นะคะ ทรงผมผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วันนี้ดูลุคแบบโอ้โหนะคะ เหมาะสมกับวัยมากเลย เกาหลีเกาใจนะคะ น้องเบสก็คุยเก่งน่ารักนะคะ ส่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็สุดยอดเป็นผู้บริหารรุ่นใหม่วิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะ จิตใจดีด้วยนะคะ พูดกันแบบ มืออาชีพจริงๆเนาะถือว่าเก่งทั้งคู่นะคะ มาเจอกันแค่ครั้งแรกใช่ไหม ครั้งที่สองสิครั้งแรกก็ที่ไป นั่งรถหรูเนาะแต่ครั้งนี้ครั้งที่สองดูพูดกันทั้งคู่ดูมืออาชีพนะคะ มาเป็นแขกรับเชิญในวันนี้นะคะ ต่างคนต่างเก่ง สวยหล่อแล้วก็เก่งทั้งคู่นะคะ น่ารักน่ารักเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปนี้นะคะก็ CR Facebook ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ คลิปนี้มีการพูดถึงงานแล้วก็คุยกันแบบน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวดูคลิปก่อนเนาะมาดูพร้อมกันนะคะ
ข่าวดีหรือไม่ดีเนี่ย
ดีเป็นข่าวที่ดี
วันนี้นะครับผมเราก็จะพามาดูคุณเบสนะฮะ ขึ้นเวทีโตเกียวมิวสิคเทื่อแรกพี่น้อง
แมน
แล้วก็
เป็นครั้งแรก
มีอะไรหลายๆอย่างที่แบบท้าทายให้นางทำเพราะว่านางมาทั้งทีใช้ให้มันคุ้ม อย่างที่บอกใช้ให้มันคุ้ม
เธอ
ใช้ตั้งแต่เช้าดึกค่ำเลยซ้อม
พอมันปังปุ๊บคนแบบอยากได้คู่อย่างนี้
ใช่คอนเสิร์ตอันดับแรกจำเพลงให้มันครบก่อนก่อนที่จะรับงานคู่
ได้ปะ
ดีไหมฮะ
เธอ ทุกคนไม่จะเมาส์มอยนางแบบคือตอนแรกอะเลือกเพลงกัน
เออ
นางเปลี่ยนเพลงตอน3 ทุ่มเมื่อคืน 3 ทุ่มเด้อเมื่อคืนอะ
แล้วบอกว่าไงรู้ไหม ฉันบอกว่าไง
เธอบอกว่าเธอร้องไม่ได้ เธอต้องเอาเพลงนี้
ไม่มันร้องได้อยู่แต่ว่ามันกลัวมันไม่ออกมาไม่ดีแล้วเพลงนี้ผู้หญิงมันร้องน้อยไงผู้ชายมันร้องเป็นหลักไง
แล้วมาเปลี่ยนตอน3 ทุ่มนี่ก็เลยบอกว่า
แต่เขามืออาชีพนะ
เดี๋ยวท่องให้
เขามืออาชีพนะเขาบอกว่าเปลี่ยนได้แล้วก็เพลงนี้ก็ได้แต่ไม่เป็นร้องจริงจะเป็นยังไงก็ต้องดูอีกทีนึง
<laughs> เราต้องได้ดิ
ร้องเพลงมากกว่าร้องเพลงวันนี้
ใช่
ใช่
แต่ฉันชอบมากเปลี่ยนเพลงตอน3
มี
ทุ่มเลิศ
ท้าทายเนาะ
ท้าทายสุดๆฉันก็นั่งท่องเนื้อไปค่ะตอนนี้ได้ละ
ท้าทายสุดๆครับ ได้แล้ว ก็สวัสดี FC ของคุณเบสด้วยนะครับพี่น้องแบบว่า
อันนี้ไม่ใช่ไลฟ์สดนะ
อันนี้ไลฟ์สด
อันนี้ไม่ได้ไลฟ์สดอันนี้ YouTube ฉันจะได้ออกช่องฉันอีกฉันจะมาถ่ายเบื้องหลังเดี๋ยวเราจะ
โอเคเบื้องหลังเบื้องใจ
เอาเบื้องหลังให้ดูนะคะ
โอเคนะครับรอดูเบื้องหลังอันนี้อยู่ในห้อง
บรรยากาศ อันนี้คือปกติอ่ะก็คือเล่น2 ทุ่มก็คือจะซ้อมบ่าย 2อย่างนี้ตลอดปะ
ปกติซ้อมมาเล่นก่อนหนึ่งวัน
ก็คือเมื่อวาน
ใช่แต่คุณเบสมาเขาก็เลยมาซ้อมมาเล่นกันหมดไง
พี่ดิฉันอีก
รอเล่นรอเล่น เขาไม่ว่าง เขามีงาน
โห เธอถ้าซ้อมเมื่อวานฉันจำไม่ได้ตอนนั้นแหละใกล้ๆ
ทำไมอ่ะ มันไก่ปกติมันโดดปกติ
ใช่ใช่หลับปุ๊บลืม สนุกดีนะบรรยากาศ
เบสสวยมาก
เบนยังไม่ได้แต่งหน้าเลยค่ะทุกคนต้องรอดูตอนแบบ
ใช่อันหน้าสด
แต่งตัว
ตื่นขึ้นมาแบบนี้เลยถูกไหม
เกลียดมันเคยเห็นหน้าสดไปแล้วเกลียด
ก็แต่ว่าสวยจริงๆ
สวยแบบหัวเราะตลก
<laughs> สวยไปหมด แล้วก็วันนี้มีเซอร์ไพรส์สุดพิเศษในกลุ่มด้วยทุกคนแต่ว่าอันนี้ก็คงจะดูย้อนหลังเนาะ
เดินย้อนหลังเธอต้องบอกในนี้เธอต้องให้คนกดบัตรเยอะๆไม่อั้นใช่ไหมคือซื้อได้
ใช่ ตอนนี้กำลังกดรัวๆ พี่ บ่อัน หน้างานได้แค่300คนแค่นั้น
แต่ว่าในออนไลน์คือได้
ออนไลน์ไม่อั้น
ทั้งประเทศ
ทั้งประเทศมาเลย
คือว่าจะกี่ปกติสูงสุดเท่าไหร่
20,000 กว่าที่นั่ง
แล้วรอบเนี้ยเธอว่า
ก็ไม่รู้ต้องดูระดับคุณเบส
คนไปโอ้ย กดดันจัง ทุกคนไปเรียกคนมาซื้อเยอะๆฉันเหมาได้ไหม
ระดับคุณเบสก็ต้อง เมาเองโคเสียหน้า
เหมาเองใช่เดี๋ยวเสียหน้า
เสียเงินบาเสียหน้าบ่ได้พี่น้อง
ทั้งคู่นะคะ ได้คุยกันนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ FC เนาะจริงๆแล้วหลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะได้ไลฟ์สด ไปผ่านไปประมาณ2ชั่วโมงเนาะก็มีบรรดา FC แฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์นะคะบางท่านก็บอกว่าสวยหล่อน่ารักทั้งคู่เป็นเพื่อนกันตลอดไปเด้อลูกนะคะเหมาะสมกันมากอย่ามั่นใจเกินไปแต่ให้เพิ่มความตั้งใจถูกต้องมากค่ะนะคะรอชมในกลุ่มปิดค่ะสำหรับ EP 9และอีกท่านหนึ่งก็บอกว่า ตอนนี้เข้าได้หรือยังคะถ้าอยากลองทักไปอีกที่ค่ะ ก็คือทุกคนก็เตรียมนะคะเตรียมเพื่อที่จะเข้าไปในกลุ่มปิดเนาะก็สอบถาม กัน หลากหลายนะคะบางคนก็คอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะสำหรับ ในกลุ่มปิดของ วันที่ 19 นะคะก็ จะได้ มีเซอร์ไพรส์นะคะสำหรับบอสก็บอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์อยู่นะคะ ทั้งคู่น่ารักมากนะคะ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ